สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะที่ดินสวยผ่อนได้ สามถึงห้า ปีผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงค่ะเปิ้ลมีทั้งที่ดินเงินสดและเงินผ่อนนะคะซื้อกับเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะคะตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่โครงการบ้านสวนเขาพระนะคะจังหวัดนครนายกค่ะตรงนี้นะคะเปิ้ลบอกให้เลยนะคะว่างแค่สามแปลงเท่านั้นจากทั้งหมดสิบสี่แปลงนะคะตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่แปลง B สอง ค่ะแปลง B สอง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าตารางวานะคะตรงนี้ราคาราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะคะดินถมเรียบร้อยแล้วนะคะแปลงนี้ B สอง จะชิดติดกับถนนคอนกรีตด้านหน้าเลยนะคะตรงนั้นก็จะเป็นทางเข้าถนนหินคลุกลูกรังอย่างดีกว้างแปดเมตรนะคะเป็นทางเข้าไปยังโครงการของเรานะคะเนี่ยค่ะแปดเมตรไฟฟ้าน้ำประปาเราพร้อมให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนแปลงที่ว่างอีกก็คือแปลง B สี่ นะคะหนึ่งร้อยสองตารางวา B สี่ นี่ก็จะอยู่ที่ หกแสน หกแสน บวกบวกนะคะ B ห้า นะคะก็จะอ๋อ B ห้า ค่ะอยู่ที่ หกแสน บวกบวกนะคะแล้วก็ B สี่ ก็หนึ่งร้อยสองตารางวาอยู่ที่ เจ็ดแสน บวกบวกนะคะสำหรับ B สี่ กับ B ห้า วางเงินดาวน์แค่ ห้าหมื่น บาทถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและสามารถผ่อนได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะผ่อนได้ห้าปีนะคะตอนนี้ว่างแค่สามแปลงสุดท้าย top secret กว่านั้นท่านลองดูนะคะที่ดินแปลงนี้ค่ะวิวเขาสวยมากถ้าท่านมาสร้างบ้านพักตากอากาศบ้านบ้านที่อยู่อาศัยบ้านพักผ่อนที่อยู่อาศัยหรือบ้านแนวสวนเกษตรนะคะท่านก็จะได้มีวิวเขาด้วยนะคะทำสวนไปด้วยฟินไปด้วยกับการเห็นเห็นวิวเขานะคะโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวหรือหน้าฝนนะคะจะสวยมากๆหน้าร้อนก็ยังสวยนะคะตอนนี้นะคะ โครงการนี้ค่ะตรงนี้สถานที่ที่ดินตรงนี้นะเปิ้ลบอกว่ามีเพื่อนบ้านนะคะตั้งแต่เปิ้ลขับเข้ามานี่คือมีเพื่อนบ้านหมดแล้วนะคะแวดล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านนะคะอยู่ใกล้กับขนส่งใหม่นะคะใกล้ตัวนครจังหวัดนครนายกเพียงแค่สองกิโลเท่านั้นนะคะท่านขับเข้าไปยังจังหวัดนครนายกสองกิโลท่านจะเจอห้างสรรพสินค้าศูนย์ราชการมากมายนะคะซึ่งที่ดินของเรานะคะอยู่ในแหล่งชุมชนและอยู่ใกล้ตัวจังหวัดนครนายกมากๆสามแปลงสุดท้ายแล้วเท่านั้นเองนะคะสามแปลงนะคะจากสิบสี่แปลงตอนนี้ว่างแค่สามแปลงสุดท้ายนะคะผ่อนได้นะคะผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะคะสาระบบสาธารณูปโภคของเราพร้อมให้เลยนะคะพร้อมให้เลยนะคะถ้าสนใจนะคะรีบทักหาเปิ้ลเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด ค่ะแล้วเปิ้ลจะมาอัปเดตคลิปที่ดินสวยๆของเปิ้ลนะคะมีอีกหลายแปลงค่ะทั้งมีทั้งวิวเขามีทั้งติดน้ำไฟฟ้าน้ำประปาทุกอย่างพร้อมมีอีกหลายแปลงนะคะตอนนี้เปิ้ลเริ่มออกรีวิวนะคะยังรีวิวไม่ครบท่านรอติดตามในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ